กราบสบายดีสบายดีมาพบมาพ้อกับลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะก็เข้ามาทางเฮือนน้องบุ๋มอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็มาแวะมา เวียนเยี่ยมยามทางครอบครัวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะก็มาหลายเทื่อหลายที่เลยพี่น้องเนาะมาถ่าย ชีวิตประจำวันของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามเข้ามาทักทายสบายดี เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของน้องเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็ได้ถ่ายบรรยากาศทั้งครอบครัวเฮือนซานที่พักอาศัยเฮือนนี่แหละพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผิดพลาดประการใด ทางเฮือนน้องเพิ่นก็ติดกับตรงไร่ตรงนาแบบนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันนี่ก็โอ้ยอบอ้าวพี่น้องเอ้ย เอา อ่ะมานำกันหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยมานำกันกับข้าวสาวแก้ว เพื่อ ตัวนี้
ฮะ
ลายแตกนั่นมันต้องตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างไง
สิเอาหน้ากล้องสิเด้อได้ค่อยนะ
เออ
โดยมื้อนี้กับพวกพ่อกับสาวแก้วก็สิเฮือนน้องบุ๋มเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้มากินส้มผู้อ่ะสบายดีเด้อทาง
มากินส้มม่วง
สบายดี
น้องบุ๋ม
อืมสบายดีน้องบุญ
โดีย
สบายด สบายดีเนาะทางน้อง
จะ อ่า
กินส้มพี่น้องเอ้ย
น้องก็ได้ อ่ากินสมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เป็นกระโตกบักไง
อ้าบักม่วงม่วงซออีกเด้
ม่วงเฮือนทางน้องเพิ่นพี่น้อง
ทางน้องบุ๋มเพิ่นเรา
เจ้า
มากินส้มน้ำเพิ่นมื้อนี้ อืม
เบิ่งกิน
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินลองเบิ่งก่อน
กินแม่น้องบุ๋ม
บ่
บ่คืออยากส้มบ่
บ่บ่สบายกินยาแล้วก็
โอ
โอ้้
เพิ่นบ่สำบาย
น้องเพิ่นบ่สบาย เป็นยังไข้บ่
เรากินตลอดอะ
โดย เป็นไข้หวัด
อืม บ่ได้ออกไปฮอดหน้า
แม่นบ่ได้ออกสองอาทิตย์เลย
อืม ออกแล้วบ่เขาน่ะ
กำลังกลม
โอ้
คือไวแท้บ่
ว่า ไวแท้เนาะเฮาไปตอนนั้น
เอาเขาหน้าเซง
เฮาไปตอนนั้นน่ะก็โดนเติบเลยว่าซั่นเนาะ
อืม
คือกำลังขึ้นประมาณ หามือหนึ่งมื้อตะกี้เนาะ
มันเขาอันสามเดือนบ่เขายัง
ก็บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ว่าเขานาแซงมันผัดไวก่อนเขานาปี
มันออกไว้หน้าเซง อ่า
อืมบ่กกมันคือเตี้ยแท้
ก็บ่รู้คือกัน แต่สำหรับเฮาเอิ้นน่ะเขาเตี้ยก็คือเขาแบบ เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง
พันสิบเอ็ดบ่พันสิบ
พันธุ์ บ่
บ่แม่นนี่
เขาอิหยังก็ขอ
เข้า
เขาก็คอ
พันธุ์น้ำตาลน่ะนะ
อืมข้าวผัดน้ำตาล
แต่ว่าบางคนเขาเอิ้นง่ายๆว่าก็คอเจ็ดหั้นนะ
โอ้
เอาเจ็ดเลือดบ่คือกันแต่ละบ้าน
เจ็ดหรือเก้าประมาณนี้แหละ
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเนาะ
แม่น
ทั้งกินทั้งโอลมน้องเพิ่นพี่น้อง
บ่สำบายได้ไปกวดอยู่บ่ล่ะ
ก็ไป
แล้ว
ไปกวด
เบะมากินสุก
ลูกก็บ่สำบายแล้วก็ไปกวด
อ๋อ
เอ้า
แล้วก็เอาแม่
ทั้งลูกทั้งแม่
แม่นเอาแม่ไปกวดคืนนำนี่ยาเอาให้เพิ่น
อืม เบิดสามเลยเพื่อนเบิดผู้คน
ยาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พวงอยู่
อย่าเป็นพวงอยู่ไปกวดคลินิกบ่เนี่ย
แม่น
โอ้คลินิกแพงได้เนาะ
โดย
ว้า
อืม
ไปกวดถ้าไปกวดโรงหมอผัดแบบว่าคือว่าแหละมันแบบรอถ่าคิวมันก็ช้านะ
ถึง
ถ้าเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่น
แม่น
ร้อนๆหนาวๆอยู่
แล้วก็เลยแบบว่าไปกวดคลินิกเอานะ
อื
มันสบายก่อน
ม
แบบอากาศก็
ถึงสิเสียเงินแต่ก็เออสบายนะ
<laughs>
ฝนตกแห้งอยู่บ่ทางนี้น่ะ
โอ้
หากะตกมื้อน่ะแต่ว่าบ่แรงปานใดประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเด้
ทางเฮาแห้งเติบเนาะ
แม่น
ตอนเช้าก็ตกได้ทางบ้านเฮา
กินส้ม
เพิ่นหากะตกเทื่อเดียว
มาตอนแลงไว้สามบทพุ่นบ้านเฮา
สองมื้อ เนาะ
สามเทื่อไผจนดับครั้งหนึ่งเนาะ
อ่า
น้ำไหลทางพุ่นแล้วโอ้โหพุ่นแล้ว
มะม่วงก็ของเจ้าเองบ่นี่
แม่น
อืม ว่าเป็นหน่วยแฮะ
ข้างนอกข้างนอกเพิ่นหายแล้วบ่นั่นน่ะ
อืม
กำลังชื่อได้เนาะ
หาก็ดีขึ้น
โอ
อ่าใครแน่บ่
้พี่น้องเลยเนาะ เฮาก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ
จะหน่อย จะหน่อยเกี่ยวเข่าได้เนาะ
โดย
กะว่าเดือนได้ได้เกี่ยวข้าวน้องบุ๋ม
ก็ประมาณเดือนสี่เดือนห้านี่แหละ
เมษาบ่
ประมาณนี้แหละอืม
อืม คือว่า เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่าน้องบุ๋มบ่รับสายว่ะ
บ่ค่อยบางทีก็บ่ค่อยมีเวลาหนึ่งมาก็เฮ็ดเวียกแหน่แล้วก็แบบขายออนไลน์แหน่หั้นนะ
โอ
อ๋อเจ้าขายเครื่องอ้อนไลน์บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่นแม่น
ขาย
หาเงิน
อ๋อ
ออนไลน์ขายขายหยังก็
ขายแบบเสื้อผ้าแล้วก็โทรศัพท์
โอ
โทรศัพท์ก็แบบมันก็มีมือหนึ่งมือสองแล้วแต่ราคา
อื้ ม
มีมีหนึ่งก็มีเนาะ
แม่นมือหนึ่งก็มีมือสองก็มีแต่ส่วนหลายจะขายแบบมือสองหั้นนะ
โอ้มันสิขายง่ายบ่
ราคาแพงบ่
แม่นมันขายง่ายก่อนมือสอง้
โอ มือสองเนาะราคามันก็จะถูกแน่
แม่น แม่นถ้าเป็นมือหนึ่งผัดแพงแบบ
โอ้
เก้าล้านสิบปลายล้านแบบนี้หั้นนะ
อืมอืม
เจ้าอืม
แต่ปีนี้ได้ขายจากเครื่องแล้ว
อันปีนี้หั้นนะ ก็บ่ได้นับ <laughs> มันก็
ฮะ
อืม
เป็นบางมื้อนะ ก็ได้ขายอยู่ประมาณสี่ห้าเครื่องประมาณนี้
ได้ไป โอ้ได้ไปส่งเขาบ่ล่ะ
อ่า
บ่คือเราแบบขายผ่านโทรศัพท์นะ
ขายผ่าน
คือเราเป็นตัวแทนเขาหั้นนะ
โอ
ตัว้แทนโฆษณา
จังซั่นเนาะ
แม่น
เป็นตัวแทน
คือเป็นตัวแทนแบบโพสต์ขายจั่งซี้หั้นนะ
เจ้า
โดยโดย
แล้วก็แบบเราบ่ได้สต็อกเครื่องอะนะถ้าว่าลูกค้าเอาก็คือแบบให้เพิ่นเป็นคนฝากหั้นนะ
อืม เจ้า
อืม
น้องก็เอาเปอร์เซ็นต์จั่งซี้
อืมนึกว่า
เอามาเลยไปส่งเพิ่นเนาะ
ติดต่อกันแหละเออนึกว่าไปเอาในห้างเพิ่นเลยไปส่งเพิ่นนะบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีแต่
เพราะว่ามันถ้าไปขายแบบนั้นน่ะมันก็หนึ่งมาก็เสียเวลาสองมาเราก็แบบขาดทุนหั้นนะ
ขาดทุนขาดน้ำมันน้ำมันเนาะ
แม่นค่ะน้ำมัน
หลายอย่างอัน
แม่นแม่นก็คือขายแบบนี้มันก็ดี มันดีก่อนนะนะ
เสื้อผ้าก็แบบเดียวกันบ่
แม่นแบบเดียวกันแบบเดียวกันหมด แต่ถามว่าบางคนเขาก็ย้านแบบว่าเขาสั่งนำคนอื่นนะเขาถูกโกงมาหั้นนะเขาก็
โอ้
โอ้
ย้านเราโกงได้แต่แต่ความจริงบ่แบบ คือแบบมั่นใจได้นะแบบว่าถ้าเราแบบกล้าเฮ็ดหั้นนะเราก็ต้องกล้ารับผิดชอบหั้นนะ
โอ
เราก็ต้องมีค้วามรับผิดชอบ
บางคนเนาะก็เขาก็เคยได้ยินมาอยู่เนาะว่า
แม่น
ถูกหลอกที่ว่า แต่ว่าเราสั่งแบบนี้พอเอามามันบ่ตรงกับตรงกับเป้าว่าซี้นะ
อืม มันบ่ตรงปกเนาะ
แม่น แม่น
โอ้
มันก็แล้วแต่บางคนคือบางคนแบบว่าเขาเอาหน้าโปรไฟล์ขึ้นแบบรูปโปรไฟล์หั้นนะเขาจะเอาขึ้นบ่ชัดเจนแต่คนที่แบบเขาอยากโกงอยากหลอกหั้นนะแต่คือเฮานี่แบบรูปตัวจริงเลยแต่บางคนมันก็แล้วแต่
แม่น
อืม
บางคนสิเชื่อหรือบ่เชื่อ
คนเรามันบ่คือกันเนาะ
แม่นบางคนเขาก็เต็มใจซื้อนะเต็มใจสั่งแต่รับประกันเลยว่าลูกค้าที่สั่งไปบ่เคยมีผู้ใดว่าสิบ่ได้ถ้าสมมุติว่าเขาบ่ได้เครื่องก็คือเฮารับผิดชอบโอนคืนให้เขาหั้นนะ
อืม
คือว่าเครื่องของนี่น้องบุ๋มเป็นคนโพสต์เองบ่หรือว่าบริษัทเพิ่นโพสต์ต้อง
บ่น้องเป็นคนโพสต์เอง
อ๋
โอ
คือแบบว่าน้อง้เป็นตัวแทนเพิ่นคือแบบว่า
อ เพิ่นส่งมา
แม่นเพิ่นจะส่งรูปมาให้โพสต์นะ
บัดนี้แหละเราสิได้สั่ง
อ๋อ ถ้าถ้าว่าบ่ตรงก็คือว่าบ่ตรงจากบริษัท
เราสิได้สั่งนำเพิ่นได้บัดนี้บัด
โดย อันนี้
อ่า
เวลาเพิ่นโพสต์ออกมานะ
คือ อันนี้คือน้องบอกเลยว่าคันเป็นงานไทยน้องจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นงานไทยถ้าว่ามันบ่แม่นงานไทยคือเสื้อแบบยืดธรรมดาเราก็จะบอกเลยว่ามันจะเป็นเสื้อธรรมดาก็ตามราคาหั้นนะ
เอ่อ
สมมุติว่าบางคนน่ะคิดว่าอยากได้ของแท้เนาะแต่ราคามันผัด
คือ
ถูกๆแม่นแค่เราขายตัวสี่สิบห้าพันสิแต่ของแท้มันก็ประมาณแสนปลายพู้นนะ
แม่น
แม่น
แต่เฮาหั้นแบบว่าบอกบอกเพิ่นไปถ้าลูกค้าสั่งน่ะแบบเฮาก็แบบว่าบ่อยากมีปัญหาทีหลังหั้นนะก็บอกเลยว่ามันบ่แม่นของแท้เด้อลูกค้าถ้าเต็มใจซื้อก็ซื้อนะ
มันก็ตามราคามันเนาะ
หนึ่งมาโทรศัพท์คือการจะบอกก่อนว่าเป็นของมือสองคันเพิ่นพอใจซื้อค่ะเฮาจั่งขายจั่งซี้
โดย เนาะอืม
ถ้าบ่รอบคอบก็คือว่าแหละเนาะถูกเขาด่าแต่
แม่น
แม่น
นี่มันก็ต้องรอบคอบแต่ก็
<laughs>
มา
บอกความจริงหมดแบบว่าบ่ตั๋ว
งานเราก็ อืมเริ่มเอาความจริงเนาะชัดเจนงานก็คือว่าแหล้ว
แม่น ขายเสื้อแบบคือขายถามว่าขายเสื้อนะได้ขายบ่ก็ได้ขายอยู่แต่ว่าทุกอย่างต้องลองนะขนาดน้องเองยังสั่งมาใส่เลย
อืม บ่
แม่นก่อนน้องสิขายน้องก็สั่งมาก่อนว่ามันเป็นแพรแบบใดหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
ราคาส่ำนี้อะนะ
บ่แล้วเราจะโฆษณาให้ลูกค้าบัดนี้
แม่นแม่นถ้าสมมุติว่าเรา
แม่น
อ๋อ
บ่ได้แบบบ่ได้สัมผัสตัวจริงคือสิไปแบบโพสต์มั่วมันก็เป็นไปบ่ได้
เราต้องทดสอบมันแน่ใจ
อืม
แม่น
ก่อน
แม่นคือจั่งแบบพวกอันครีมทาผิวบ่อิหยังประมาณนี้อะนะต้องสั่งมาใส่ก่อน
ต้องสั่งมาใช้แล้วจั่งค่อยโพสต์ขาย
ถ้า แม่นถ้าเราใช้ดีเราก็มารีวิวหั้นนะขาย
เพื่อความ
เนาะ
โทรศัพท์คือกันแบบว่าเขาว่าราคาแปดแสนปลายเขาว่าคือถือแท้เอ้าข้อยก็ว่าเป็นของมือสองของแท้บ่ก็ยอมรับว่าของแท้เขาก็มีประกันเดะแต่
ชัดเจน
อืม
มันราคาถูกญ้อนว่ามันเป็นมือสอง
จ้า
อ๋อ
บางคนว่าอันอยากได้ราคาถูกเนาะเราก็ส่งไปให้ว่าราค แปดแสนปลายล้านปลายจังซี้ เขาละว่าบ่แม่นขายของปลอมบ่หั้นนะ
โดย
มันก็หลายคนเนาะหลายมุมมอง
หลายมุมมองหลายคน
เพราะว่าเพราะว่าราคามันตกใจเด้เนาะเพราะว่ากับราคาที่หน้าห้าน
แม่นแต่อันนี้บอกเลยว่ามันก็เป็นของแท้แต่มันเป็นของมือสองหั้นนะ
โดย
ของที่ใช้แล้วนะ
ก็คือน้องเฮ็ดเวียกนี่ได้หึงแล้วบ่อันขายเครื่องออนไลน์นี่
จักเดือนแล้วเห็น
ก็ประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละ
โอ
แบบคือน้องแบบเฮียนหั้นนะอยากหาประสบการณ์เขาในชีวิตตัวเองหั้นนะ
้ โดยโดยโดย เจ้า
แม่น
เป็นกำลังใจทั้งน้องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็
อืม
แรกๆก็แบบว่าอยู่ละล่าก็เลยว่าเออโพสต์ขายเครื่องนี่
ช่วยสนับสนุนเพิ่นแหน่
แม่น
แบบมันก็ดีอย่างหนึ่งหั้นนะ
ถ้าใครอยากอ่าสนับสนุนน้องเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ
แม่น
เจ้า
ก็ถามว่าได้หลายบ่ขายก็บ่บ่ได้หลายดอกประมาณแสนปลายสิเจ็ดแปดสิบสิก็เฮ็ดไปพอได้
ทาง
พอได้
ค่าขนมลูก
อ่า
แม่
ก็ดีกว่าอยู่ล้านะ
ดีกว่าอยู่ล้าเนาะ
แม่นหนึ่งมาเราก็เฮ็ดหลายทางหั้นนะ
ก็อัน อันนี้บ่เหตุผลที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นทักมาถามเจ้าแก้วว่า ทักมานี่
ตัวน้อยบ่
น้องบุ๋มบ่มีเวลาว่ะ บ่ได้ตอบเพิ่นว่ะ
<laughs> เสื้อลายสิโพสต์ออกทางใดล่ะ
แม่น
ทาง
ส่วนหลายก็ทางเฟซ
ทางเฟซเนาะ
ทาง TikTok นำ
TikTok พี่น้องเอ้ยอืม
แม่นลง TikTok นำ
เพิ่นเวลาเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ บ่จักสิไปหน้าแน่
อืม
บ่จักสิมาขายเครื่องแน่
บางทีก็แบบว่าว่างหน่อยหนึ่งว่างหน่อยหนึ่งก็มาโพสต์ขายเครื่องแบบบ่มีเวลาตอบแชทอะนะ
จังได๋ว่า จังได๋ว่าเกี่ยวข้าวเนาะแฮ่งคักบาดนี้
นอก แม่นบางทีได้ตอบแชทก็คือแบบลูกค้า
อืม
บอกว่าสนใจสินค้าเด้อเครื่องเด้อประมาณนี้จะตอบถ้าว่าเบิ่งแบบ
อ๋อ
แชทแบบแชทมาเรื่อยๆหรือโทรมาเรื่อยๆ บางทีก็หาบหาบแล้วก็ถามว่าสนใจสินค้าบ่หรืออิหยังประมาณนี้แหละ ถ้าว่าเพิ่นหยอกเพิ่นหยังก็เว้านำอยู่เล็กน้อยนะ เพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลาแม่น
เดี๋ยวเราบ่มีเวลาเนาะ เวลาเราบ่หลายเราต้องจำกัดบ่มีไผเว้าง่ายๆ
แม่น
แบบว่าถ้าเราบ่อันประหมดค่าเนี่ยก็บ่มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว
แม่นแม่น
ทั้งแม่ก็เป็นแน่ทั้งลูกก็ไข้แน่
บ่สุกะ
ไป
เมื่อก่อนก็บ่ได้เชื่อได้นี่นะ เห็นอยู่โพสต์ออกมามันแม่นบ่เด้อมาถามตัวจริงแม่นแท้เนาะ
แม่นบ่บ่ตั๋วบ่โกง
โอ้พี่น้องเอ้ย
แบบคือเราตั้งใจเฮ็ดน่ะนะถ้าสมมุติเราหาประสบการณ์เข้าในชีวิต คือเราก็บ่เป็นดอกแบบว่าบ่เคยแบบว่ายังบ่เป็นแบบ
แม่น
ยังบ่เก่งด้านนี้นะด้านออนไลน์นี่นะ แล้วก็เลยแบบอยากเรียนอยากหาประสบการณ์เข้าในชีวิตถ้าว่าเราเฮ็ดสำเร็จเราจะเฮ็ดเป็นอาชีพนะ
อืม อืม
บ่คิด แต่ก็บ่โกงบ่บ่เคยลูกค้าสั่งนะบางคนนะเขาย้านเดะ
อืม
แบบคือแบบเราก็แบบกดดันหั้นนะแบบสั่งเครื่องแล้วแหล้วเนาะอันเขาก็ย้านบ่ได้เนาะเขาก็โทรเขาก็แบบว่าแชตนำๆนะ มื้อใดได้มื้อใดฮอดหั้นนะแบบว่าเราก็ต้องแบบก็ต้องเข้าใจว่าอัน
อ๋อ
แบบเราก็ต้องให้ค่าขนส่งแม่นบ่เราก็บ่ได้ไปส่งเองหั้นนะ เขาก็ย้านบ่ได้เดะเพิ่นละว่าบ่เป็นหยังดอกบิลก็เจ้าได้แล้วถ้าสมมุติว่าเครื่องฮอดนะถ้าเพิ่นยิงนะข้อความมันสิเข้าโทรศัพท์เจ้า
เราก็
เราก็บอกเพิ่นได้ แต่เพิ่นก็ยังบ่มั่นใจ
เงิน เงินนี่เก็บปลายทางบ่หรือว่าต้นทางเนี่ย
เงินนะคือแบบจ่ายแบบโอนจ่ายหั้นนะ
โอนจ่ายเลยต้นทางเลย
โอ้
แม่นปลายทางเนาะ
นั่นแหละเขาจังบ่อยากเชื่อใจปานใดเนาะเครื่อง
แม่น
โอนจ่าย
แต่ว่าทางน้องเพิ่น
เพราะว่าเป็นหยังจึงแบบโอนจ่ายเพราะว่าเฮาก็รับตัวแทนเพิ่นเด้
มันโอนจ่าย อืม
ถ้าว่าสิไปเก็บปลายทางมันก็เป็นไปบ่ได้แต่เครื่องบางเครื่องบางอย่างมันก็มีอยู่ คือลูกค้าบางคนเนาะแบบว่าคือโทรศัพท์เนาะบางเครื่องหั้นนะก็ประมาณสามล้านปลายมีเก็บปลายทางแต่ว่ามัดจำก่อนสองแสนหั้นนะ
โอ
เออ
แต่เขาผัด้บ่อยากได้หั้นนะ
อืม
โตอันที่แบบว่าเก็บปลายทางอะอยากได้โตแบบว่าบ่มีเก็บปลายทางหั้นนะจ่ายโอนหั้นนะ
โอนเลย
แม่น
อืมเลย
มันก็พวกลูกค้าก็อยากชวน
ก็ยอมรับได้ว่าคือว่าเลยเนาะแบบว่าขายออนไลน์มันก็ยุ่งยากแน่ว่าแบบว่าเรื่องเงินก็หายากซุมื้อนี้เนาะบางทีเพิ่นก็ถูกโกงมาหลายเนาะเพิ่นก็สิย้านแน่นะ
หลายก็จากปลายทาง แม่น
หาเงินยาก
คุมื้อนี่เนาะ
แม่น
บ่ติไผบ่ติเพิ่นติโต
แต่ก็ยอมรับว่าบ่เคยโกงนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่นลูกค้าที่แบบเพิ่นเคยสั่งเสื้อผ้านำนะเครื่องนำเพิ่นก็แบบกลับมาสั่งนำใหม่ แต่ก็ยอมรับได้ว่าอันน้องอันขายนำเพิ่นนี่ก็เพิ่นบ่เคยโกงนะตั้งแต่ขายผ่านมา
เพิ่นอยู่ไสล่ะ
อันผู้ที่ขายนำนี่บ่
แม่
เมืองชล
อยู่เมืองชลพุ่นนะ
โดย
โอ้ไกลเติบไปเมืองชลเนาะ
แบบลูกค้าส่วนหลายนี่ไกลบ่ ไกลบ่
ลูกค้าบ่อยู่สวรรค์
อ๋อ
อยู่เซโปน
อืมไกลเติบได้ใส่ปูนเนาะ
โยสมควรแล้วขี่รถเบิดมือพุ่นแล้วบัดนี้
อืม อืม
ก็เขตแถวเขตบ้านแถวเขตแขวงเขาเองนี่แหละ
เนาะ
แต่ก็ยอมรับว่าเออแบบว่าขายหั้นนะแบบ ก็โอเคอยู่แบบเราก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละน้อย
อืม
อ่าลมก็แห้งๆมานี่แหละ
คอยเฮ็ดคอยเรียนคอยศึกษาไป
แม่นเพราะว่า
พอได้ประสบการณ์เนาะ
ยังบ่เก่งปานใดหั้นนะด้านนี้
แม่น
แม่น
เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีผลสำเร็จเนี่ยแรกๆน้องก็ว่าสิเฮ็ดอันแบบเวียกเขาไปเฮ็ดเวียกนำบริษัทหั้นนะแบบคือเราเฮ็ดผ่านโทรศัพท์หั้นนะ
ดีแหละ อืม
ก็เขาไปฟังข้อมูลเขาไปฟังคุมื้อคุมื้อแล้วบัดนี้ จนสิตัดสินใจแล้วได้ แต่ว่าบ่มีเวลาบัดนี้ลูกมาเป็นแล้วลูกก็บ่อยู่ลูกแอวเนาะ
อืม
เพิ่นบ่สบายแล้วเพิ่นแอวแล้วบ่มีเวลาฟังข้อมูลนำเพิ่นแล้วก็เลยว่า ขอโทษเด้อขอโทษนำหลายๆแรกๆก็ว่าสิสมัครหั้นนะ เขาไปเฮ็ด
อืม
เอาง่ายๆนี่คือว่าน้องบุญนี่เฮ็ดทุกเวียกทุกงานเนาะ
แม่น
คือว่าบ่เกียจคร้านงานหยังเฮ็ดได้เบิด
จ้าแต่ว่าทางนอกเพิ่นนี่ก็ยังมีเวียกยุ่งยากตัวที่ว่าลูกเพิ่น
แม่น
แม่น
ยังน้อยพี่น้องเอ้ยตามแต่ทางบ่สุกเบิ่งนี่เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็สิได้ทุกอย่างเนาะ
ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่าอันลูกบ่อัน
ความสำเร็จของเพิ่นนี่ได้
เป็นไข้หั้นนะบางทีอัน ได้เข้าไปสมัครเฮ็ดเวียกบริษัทพู้นนะแต่เพิ่นก็แบบว่าเวลาเราเข้าไปฟังข้อมูลหรือคนที่ติดต่อแบบให้โอกาสหั้นนะมันก็ดีได้ดีบ่อนที่ว่าเพิ่นแนะนำหั้นนะแต่เพิ่น
อืม
อืม
มักเราว่าแบบว่ามักแบบนิสัยใจคอแบบว่าเออเว้าก็แบบโอเคนะมีเหตุผล
จ้า
กับน้องเพิ่นคนเว้าเป็นแหน่
แม่น
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าติดต่อมาอยากให้สมัครหั้นนะ แต่ก็บ่ได้สมัครเพราะว่าบ่บ่มีเวลายากลูกนะ ก็เลยยกเลิกว่าถ้าว่ามีโอกาสมื้อใดก็ สิติดต่อหาเพิ่นใหม่นะ
เนาะ เป็นไรสาวแก้ว หืม
กิน
กินมะม่วงเชยอยู่
เนาะ
กินมะม่วงได้ข่อยนะ
กินมะม่วงเชยเดียวพี่น้องไอ้สาวแก้วเพิ่นก็ได้
เนี่ยมักง่ายครับ
เต็มโตกจนสิเบิดแหละ
บ่ได้สนใจน้ำไผพี่น้องไอ้กินมะม่วงอ้าเกือบหมดกระโตกหนึง
เดี๋ยวซุมเจ้าบ่กินน้ำข่อย
เต็มโตกสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้ำลายแตกบ่
กินหลายก็อืมเค็ดแข้ว
เนาะเข็ดแขวต่างนี้
กินบ่ได้หลาย
มะม่วงม่วงซอช้ำเนาะ
ม่วงโซ
แม่น
ม่วงธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มาเฮือนสะบุม
เนาะ จ้า
มา
มายามใดได้กินเพื่อ
ได้กินคือเทื่อมื้อนี้มาแวะเฮือนพอดีเออ
บ่แม่นแน่หนึ่งกับแน่หนึ่ง
แม่น อ่ะมื้อนี้ดูน้องเพิ่นอ่ะลูกเพิ่นก็บ่สบายแน่เนาะเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่น
แม่นก็พอประมาณนั่นแหละเนาะ
พอประมาณนี้แหละพี่น้อย
อืม
จ้า
โดยเพราะว่า
เราก็จะได้ล่ำลาเราก็ได้ มีเวียกมีงานไปอีกอยู่
น้องเพิ่นก็ บ่สบายแน่
ยังกินยาอยู่
โดย แม่นแม่นให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ
แม่น
จ้า
โดย ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ๆเนาะ
แม่นสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างอ่าสบายด
โดยอ่ะสบายดีเด้ อ
สบายดี
สบายดีจ้ะ